หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหา ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์ แล้วก็สวัสดีทั้งสมาชิกท่านเก่าแล้วก็ท่านใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาร่วมรับชมและก็ท่านที่ ติดตามและรับชมกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่นะครับติดตาม รับชมทุเรียนภายในสวนของผมนะครับ ผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมารับชม ปัญหาปัญหาหนึ่งที่ เกษตรกรที่ปลูกทุเรียน ใหม่ๆนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เคยประสบพบเจอนะครับ กับปัญหาตรงนี้นะครับ ทุกท่านเห็นทุเรียนต้นนี้นะครับ ดูผิวเผินนะครับ นะ มันก็เป็นปกติเป็นต้นทุเรียนที่ปกตินะครับ ทุเรียนต้นนี้ผมปลูกมา ระยะเวลาหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนนะครับ ปีครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่โตไวมากต้นนี้นะครับ ปลูกโดยการไม่ตัดรากขดนะครับ ปลูกในสไตล์เทคนิคของผมเลยนะครับ จะไม่ตัดรากขด ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ก็ดูผิวเผินนะครับ มีอาการการแตกยอดต่างๆเนี่ยปกติอยู่นะครับ ใบเขียวนะครับ ปกติเลยนะครับ ดูผิวเผินเนี่ยมันจะไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นกับทุเรียนต้นนี้เลยนะครับ ก็ความ ผิดปกติก็ไม่มีนะครับ ก็ดูดีไปหมดทุกอย่างนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ทุกท่านลองลองสังเกตดูนะครับ ทั้งใบทั้งต้นนะครับ ปลูกเอาไว้กับข้างชายคา โรงรถนะครับนะ ตอนนี้สูงท่วมโรงรถไปแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองสังเกตดู นะฮะนี่ไงนะครับ มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ใบเหี่ยวๆนะตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้รับชมกันว่ามันเป็นเพราะอะไรสาเหตุที่ใบเหี่ยวๆในลักษณะนี้มันไม่เหมือนกับการเป็นโรคนะครับ สังเกตดูนะครับ มันไม่เหมือนกับการเป็นโรคเลยนะครับ อยู่ๆมันก็เหี่ยวดูสังเกตกิ่งกิ่งอื่นนะครับ ที่ยังเขียวขจีอยู่เลย ยังเขียวอยู่เลยนะแต่ตัวมันเองเนี่ยเหี่ยวไปเลย มันมีสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ก็สังเกตตรงนี้ก็จะมี ตุ่มเป็นขุยออกมานะครับ ดูตรงนี้คงจะไม่สังเกตเห็นเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เอาไปให้ทุกท่านได้รับชมกัน ครับก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ใบมันจะเหี่ยวนะครับ มันจะเกิดปัญหาจาก ทางด้านกิ่งมันนะครับ ใบมันจะเหี่ยวนะ ดูนะครับ สาเหตุนะครับผมจะพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ถ้าเราไม่หมั่นมาสังเกตดูนะครับทุเรียนของเรา เราก็จะไม่รู้เลยว่า มันมี ศัตรู ตัวฉกาจอยู่นะครับ ไอ้เจ้าหนอนพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับรูดำๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ สองรูนี้นะครับมันจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับเป็นตัวอ่อนเป็นตัวหนอนของผีเสื้อกลางคืนนะครับเนี่ย พวกนี้นะครับเดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูนะครับ ถ้ามันยังอยู่ก็ก็จะได้ทุกท่านก็จะได้เห็นตัวมันนะครับ เดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับ เหมือนจะยังอยู่นะครับ สมาชิกนะครับทุกทุกท่านนะครับ นี่ไงครับเห็นละ ทุกทุกทุกคนนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูเสร็จปั๊บ หลังจากนั้นมันจะกินนะครับกินแกนกลางข้างใน ของกิ่งเนี่ยเนี่ยจะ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 ออกไปละนะครับกินแกนกลางข้างในของกิ่งนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้กิ่งนั้นนะครับ แห้งตายลงนะครับมันจะเข้าไปดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ หนอนสีชมพูนะครับ ตัวนี้ตัวอ่อนผีเสื้อมันเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลปีกจะออกเหลืองๆหน่อย นะครับ ตัวร้ายเลยนะครับดีนะครับที่มัน กินเพียงแค่กิ่ง กิ่งเดียวแต่ภายในสวนสวนผมเนี่ยนะครับ จะประสบปัญหาบ่อยกับเจ้าตัวนี้นะครับ พอฉีด บิวเรียนะครับแล้วก็เมทาไลเซียมนะครับรวมกันฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับ หายไปพักหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการ แก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านนะครับให้ให้ได้ทราบว่าการแก้ไขปัญหาจะแก้ไขยังไงนะครับ ครับก็ ในส่วนการแก้ไขปัญหาเจ้าหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับตัวอ่อนมันเนี่ยนะครับ การแก้ไขปัญหาเนี่ยผมอยากจะให้ทุกๆท่านนะสมาชิกของตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับ สมาชิกที่เพิ่งปลูกทุเรียนใหม่นะครับก็ ท่านที่ยังไม่เคยประสบปัญหาตัวนี้ก็พยายามไปสำรวจนะครับสำรวจภายใน ส่วนของของเรานะครับภายในต้นทุเรียนของเราเนี่ยนะครับดูผิวเผินเนี่ยอาการเริ่มแรกเนี่ยมันจะไม่บ่งบอกอาการอะไรเลยนะครับมันจะไม่บอกอะไรเลยว่า ทุเรียนเรานั้นนะครับประสบปัญหากับเจ้าหนอนตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นอีกทีก็คือเมื่อยอดเหี่ยวนะครับยอดหรือกิ่งเหี่ยวนะครับถ้ามันลงเพียงแค่กิ่งสองกิ่งนะครับกิ่งที่ไม่ใช่เป็นกิ่งที่สำคัญเราก็วิธีการแก้ไขปัญหาคือตัดออกเลยแล้วก็เอาไปเผาไฟทิ้งหรือไปไปทิ้งไกลๆนะครับ ในส่วนที่มันลงนะครับเป็นจำนวนเยอะนะครับจนทำให้กิ่งทุเรียนเรานั้นต้นทุเรียนนั้นประสบปัญหาการชะงักการเจริญเติบโตนะครับการเจริญเติบโตทำให้ต้นทุเรียนเรานั้นได้ผลกระทบ ในกรณีที่มันลงเยอะนะครับก็ ให้เรานั้นนะครับฉีดนะครับ พ่น สาร อินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับก็คือ เมทาไลเซียมนะครับเมทาไลเซียมตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่จะเข้าไปทำลายแล้วก็ไป ยับยั้งนะครับ ตัวที่เป็น ศัตรูพืชที่เป็นในลักษณะปากดูดนะครับปากดูดนะครับ ปากดูดปากกัดในลักษณะนี้นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นปวกนะครับปวกก็ใช้ได้นะครับเมทาไลเซียมนะครับปวก หนอนกอหนอนสีชมพูหนอนผีเสื้อนะครับต่างๆก็สามารถใช้ได้นะครับก็ ในส่วนการจะซื้อนะครับการจะซื้อผมจะขอแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับ ไป ติดต่อขอรับนะครับขอรับ เจ้าตัวเมทาไลเซียมเนี่ยครับ ทางเกษตรอำเภอหรือพัฒนาที่ดินหรือศูนย์วิจัยเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับในแต่ละจังหวัดนะครับในแต่ละจังหวัด อันนี้นะครับขอฟรีนะครับขอฟรีแต่ถ้า ท่านใดที่ ไม่อยากจะเสียเวลานะที่จะเข้าไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก็สามารถสั่งซื้อทาง ได้หลายช่องทางทางออนไลน์นะครับได้หลายช่องทางเลยนะครับก็เราจะสามารถฉีดผสมกับ บิวเรียนะครับฉีดผสมกับบิวเรียเลยก็ได้นะครับได้มันมันก็จะควบคู่กันไปเลยนะครับฉีด เมทาไลเซียมผสมกับบิวเรียนะครับก็ช่วยป้องกันแมลงนะครับช่วยกันป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยนะครับต่างๆก็สามารถฉีด เข้าผสมไปด้วยกันได้อัตราส่วนในการใส่นะครับอัตราส่วนในการใส่เนี่ยหนึ่งถ้าเป็นชนิดผงที่เป็นถุงเนี่ยให้เอาหนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับหนึ่งร้อยกรัมผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับบิวเรียอันนี้พูดถึงบิวเรียนะครับนะครับหนึ่งร้อยกรัมผสมกับน้ำยี่สิบลิตร เมทาไลเซียมเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่น ทุกทุกเจ็ดวัน ของการระบาดนะครับทุกๆทุกๆเจ็ดวันของการระบาดถ้าระบาดเยอะให้ฉีดบ่อยๆนะครับให้ฉีดบ่อยๆนะครับ ก็จะช่วยยับยั้ง เจ้าหนอนสีชมพูนะครับแล้วก็แมลงชนิดอื่นๆด้วงชนิดอื่นๆได้นะครับ แล้วก็เป็นผลดีด้วยไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตรายกับ คนรอบข้างและตัวเกษตรกรเองด้วยก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็ต้องขอฝากฝากคลิปวิดีโอนี้เอาไว้สำหรับเกษตรกรผมต้องเน้นย้ำก่อนนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนใหม่เลยนะครับ ที่ยังไม่เคยประสบปัญหานะครับประสบปัญหาเจ้าหนอนผีเสื้อกลางคืนแล้วก็เจ้าหนอนที่มันเข้ามากัดกินตามกิ่งแล้วก็ต้นหรือผลนะครับก็ เป็นวิทยาทานใน ในการแนะนำให้กับเกษตรกรท่านใหม่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเน้นว่าเป็นเกษตรกรท่านใหม่เพราะว่าถ้าเกษตรเป็นเกษตรกรที่ท่านหลายๆท่านที่ชำนาญแล้วเขาก็จะรู้วิธีในการ แก้ไขปัญหานะครับอันนี้แนะนำบอกสำหรับเกษตรกรท่านใหม่นะครับ ให้ทราบแล้วก็วิธีแก้ไข กับ ศัตรูพืชที่มันจะเข้ามาทำลาย ทุเรียนของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์ก็ต้องขอฝากคลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะครับ เป็นความรู้ให้กับเกษตรกรท่านใหม่สำหรับ ในส่วนตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่องไปก็สามารถสอบถามมาทาง ด้านล่างใต้คลิปนะครับทางด้านล่างใต้คลิปของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์นะครับต้องขออนุญาตลาทุกท่านด้วยเพียงเท่านี้สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ